สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการศุภาลัย ซิตี้ รีสอร์ทพระนั่งเกล้านะครับผม ห้องนี้จะอยู่ชั้น 22 นะครับ เป็นห้อง type สตูดิโอขนาด 32 ตารางเมตร เป็นห้องเปล่าเลย เข้ามาก็จะเจอกับห้องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีแอร์1เครื่อง แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนแห้งโซนเปียกครับผม แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่อง สุขภัณฑ์ก็เป็นไซส์มาตรฐานที่ทางโครงการให้มานะครับผม แล้วก็ในห้องนอนก็จะมี แอร์เครื่องใหญ่เลย 18,000 BTU ครับ ตัวครัวเนี่ยจะมีกระจกฉากกั้นนะครับ แยกระหว่างครัวกับตัว โซนพักผ่อนของเรา ในครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานนะครับผม แล้วก็มีระเบียงห้อง ซึ่งตัวระเบียงเนี่ย ด้านล่างจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตลาดต้นสักนะครับ ก็จะมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ในตลาดด้วย ข้างหน้าเรานั่นคือสะพานพระนั่งเกล้า แล้วก็เป็นสถานี MRT พระนั่งเกล้านะครับผม คอนโดศุภาลัย ซิตี้ รีสอร์ทพระนั่งเกล้าชั้น 22 ห้องสตูดิโอนะครับ ขนาด 32 ตารางเมตร ปล่อยเช่าเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอชมห้องจริงก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม